หงฟ้า ไปบิน
เมื่อยล้า
บอกเรา ไป หงด้วยกันสัมพันธ์บินสี่ เหมือนตอนออกอ่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้จะจัดแถวแต่ให้ทำอย่างนี้ก่อนอ่ะหงฟ้าหนึ่ง เมื่อยล้าสอง อ่ะหงด้วยการสัมพันธ์เพียรเจ้าทำยังไง หงด้วยการสัมพันธ์เพียงเจ้า มาถึงนี่ มาถึงนี่ไม่ได้มือซ้ายมาถึงนี่พอดีที่เรา ทักทายที่เรา มาถึงนี่ พอดีที่เราส่งผ้าให้คลุม ถึงตรงไหน ส่งผ้าให้คลุม นิ่งไว้นิ่งไว้ คือจะทำแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนห่มผ้าให้คลุม พอให้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงและเช้า เจ้าก็คง จากไป เอานะหนึ่งสองสาม หงฟ้า เมื่อยล้าของเราไปเดี๋ยวเพลงจะยาวหน่อยทั้งหมดนะทำสี่จังหวะ อ่ะ มาอะไรนะ มาถึงนี่ พอดีที่เราส่งผ้าให้คลุม พอให้นุ่ม อะไรกายเจ้า แข็งแรงและเช้าเน้นคำว่าเช้า เจ้าก็คงจากไปก้าวมาแล้วหนักมาเลยค่ะก้าวมาแล้วทำยังไง นะมีกี่ท่าล่ะ มีไม่กี่ท่าเองอันนี้ก็สี่ครั้งท่าเดียวกันเนี่ยสี่ครั้งนะ แล้วก็มาอะไรอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
มาถึงนี่
มาถึงนี่ พอดีที่เราส่งผ้าให้คลุมสี่สามท่า สี่ท่า ขอให้นุ่มกายเจ้าแข็งแรงห้าท่า แล้วก็อะไร
บินจาก
เจ้าก็คง
บิน
จากไป แค่นี้นะ ฟังเพลงไหมหรือร้องก่อนอ่ะหนึ่งสองสามร้องช่วยกันร้อง หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกัน สัมพันธ์หงด้วยกันสัมพันธ์เพียงเจ้า มาถึงนี่อ่ะเดี๋ยวก่อนผิดผิดลำผิดเอาใหม่ หงฟ้า เวลาบินจะบินอย่างนี้นะเมื่อยล้า บอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เจ้า มาถึงนี่ พอดีที่เรา ส่งผ้าให้คลุมอยู่ที่นี่นะที่อกตรงเนี้ยไหล่ไหล่ ให้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงชีและเช้า เจ้าก็บินจากไปเพียงแค่นี้ค่ะยิ้มนี้เออจากไปจากไป อ่ะทำเองสิหนึ่ง